Ti. พระอรหันต์ทั้งหลายอยู่ในที่ใด Taṃ bhūmiṃ ramanīyakaṃ. ที่นั้นเป็นภูมิสถานอันน่ารื่นรมย์ Sabbe tassanti daṇḍassa. สัตว์ทั้งปวงย่อมสะดุ้งกลัวโทษทัณฑ์ Sabbesaṃ jīvitaṃ piyaṃ. สัตว์ทั้งปวงย่อมรักชีวิต Attānaṃ upamaṃ katvā. บุคคลนำตนเข้าไปเปรียบเทียบแล้ว Na haneyya na ghāteyya. ไม่ควรฆ่าเอง ไม่ควรใช้ให้คนอื่นฆ่า Yathā daṇḍena gopālo gāvo pajjeti gocaraṃ. นายโคบาลย่อมต้อนฝูงโคไปสู่ที่หากินด้วยท่อนไม้ฉันใด Evaṃ.